ผมแอปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะแบ่งปันกันไปนะครับ ก็จะเป็น วิธีเรื่องของตอนที่ปีก เอาไปใส่ ยางแล้วมันกินเชือกนะครับ ตรงบริเวณที่ที่เกาะ กับปีกนะครับ ก็ วิธีหนึ่งที่ จะใช้แก้ก็ส่วนมากก็จะใช้กระดาษทรายลบกันนะครับ ผมจะบอกวิธีรัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็หลายท่านอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าหลายๆท่านก็น่าจะไม่รู้นะครับ ง่ายๆเลยคัตเตอร์นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อันเนี้ยผมเก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณเนี้ย ตอนที่แรกก็จะเป็นขุยมาอย่างนี้นะครับ จาก milling milling เจาะใหม่ๆมาเนี่ยครับ ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรเลยครับ ความแข็งของคัตเตอร์อันนี้คัตเตอร์มันเก่าแล้วด้วย จริงๆถ้าใหม่ๆยิ่งดีเลย ก็คัตเตอร์นะครับ ตรงๆเลยกรีดเข้าไปเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยที่คัตเตอร์กรีดลบมุมออก นี่ผม พอดีถ่ายคลิปผมก็เลยจะกรีดให้เห็นเยอะหน่อย จะได้เห็นชัดนะครับเห็นไหมว่ามันเข้า เหมือนกันครับ ถ้าอย่างนั้นตรงที่เป็นขุยอ่ะ เขาก็จะกรีดเข้าเหมือนกัน นี่นะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นขุยขนาดนี้ถ้าเราเอา กระดาษทรายล้างเลยเนี่ยก็พักใหญ่กว่าจะหมด แต่คัตเตอร์ล้างไปก่อนไงครับ คัตเตอร์หรือมีดอะไรคมๆก็ได้ครับ หรือมีดแต่ว่าคัตเตอร์เนี่ยเขา ถ้าใหม่ๆเขาคมมากก็ถ้าเป็นคัตเตอร์ตัวใหญ่จะง่ายครับ เนี่ยเราก็เก็บบริเวณเนี่ยครับ เห็นว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ แค่เอากระดาษทรายล้างนิดนึงเขาก็จะลื่นแล้วครับหลังจากนั้นก็จะจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขาด ก็วิธีนี้ผมแนะนำสำหรับท่านที่ได้ปีกไปแล้วปีกของท่านมีปัญหาในเรื่องของ มันใส่แล้วยางขาดเชือกเชือกที่เกาะมันขาดบ่อยนะครับเนี่ยครับตรงเนี้ย โดยเฉพาะเนี่ยครับอย่างในร่องอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับตรงในร่องอย่างเงี้ยก็คัตเตอร์เนี่ยครับถ้าเป็นคัตเตอร์ปลายแหลมๆเนี่ยก็แหย่เข้าไปเลยครับ แล้วก็คว้านเลยเนี่ยจะเห็นว่ามันจะหลุดออกมาเป็นขุยเล็กๆหรือในกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วแหละ คมมันเนี่ยจากที่ขึ้นเป็นขุยๆเนี่ยหายไปละ เนี่ยครับก็คัตเตอร์เขาเนี่ยแหย่เข้าไป สะกิดเลย เทคนิคนี้นะครับถ้าปีก ของของ ช่างไหนที่เขาทำมาเนียนๆเนี่ยเขาจะเก็บด้วย ด้วยของมีคมพวก คัตเตอร์หรือไม่ก็อาจจะ ใช้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็ก หรืออะไรก็ตาม เจียให้มันคมๆแล้วก็เอามากรีดอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันก็จะเก็บผิวได้สวยด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อย ค่อยไปเก็บด้วย กระดาษทรายอีกทีหนึ่งแต่เนี่ยครับผมก็แนะนำวิธีเนี้ยจะเป็นวิธี วิธีง่ายๆแล้วก็ทุกคนก็จะมี อุปกรณ์อยู่ใกล้มือเลยนะครับซึ่งมันสามารถใช้งานได้จริงก็ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเดี๋ยวผมก็ทำให้ดูให้จบเลยก็ได้ อาจจะยาวหน่อย อันนี้เป็นงานที่ผมขึ้นให้ลูกค้าจริงๆเลยนะครับ ก็ถ้าถามลูกค้างานงานปีกโรลเลอร์ที่ได้จากผมบริเวณจุดเกาะนี้จะไม่มีปัญหาในเรื่องของยางขาดเลย ใช้กันยาวๆไป ผม คัตเตอร์ตัวนี้ไม่คมแต่ด้วยครับเพราะว่า เอาไปตัดกระดาษทรายมาบ้างอะไรบ้างก็ ก็ใช้เป็นกระดาษทรายขัดเหล็กธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมจะทำขั้นตอนให้ดูเลยว่ามันทำประมาณนี้มันไม่ได้มีอะไรเป็นความลับมากมายก็แบ่งแบ่งปันความรู้กันไปได้ อันนี้สำหรับท่านไหนที่ดูอยู่นะครับผม เดาว่าจะได้ได้ใช้ประโยชน์จากวิธีการนี้ครับ ค่อนข้างเยอะเพราะว่า หลายคนจะเจอปัญหาเรื่องปีกคม
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know.
ตอนนี้ก็ไม่คมแล้วครับก็แนะนำให้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ใกล้ตัวจริงๆแค่นี้ก็ก็เกือบใช้ได้แล้วครับถ้ามี กระดาษทรายเข้าไปด้วยก็ยิ่งชัวร์เลยครับแต่วิธีนี้ครับหายขาดใช้ได้กับปีกอลูมิเนียมทุกตัว ที่มันมีปัญหานะครับ ยิ่งส่วนมากถ้าเป็นปีกค้างคาวด้วยเนี่ย ยางที่เกาะเนี่ยมันมีการสวิงไปสวิงมายิ่งจะขาดง่ายครับถ้ามันคมก็ควรจะลบ จริงๆปีกโรลเลอร์เงี้ยมันขึงตึงแนวเดียวเนี่ยครับโอกาสที่จะขาดอย่างนี้มีน้อยมากครับปีกที่จะขาดบ่อย บริเวณที่เกาะเนี่ยจะเป็นปีกค้างคาวมากกว่าเพราะตอนยิงแล้วยางเขาสวิง พอสวิงไปสวิงมามันก็ถูกนะครับ ก็ควรจะเก็บงานให้มัน เรียบๆมันจะได้ใช้ได้ทนก็ ผมก็แบ่งปันความรู้ เล็กๆน้อยๆไว้ประมาณนี้ครับถ้าถ้าสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาถามผมได้ผมยินดีตอบเท่าที่ผมรู้นะครับส่วนนะตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นงานต่ออันนี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับเป็นงานสั่งตัดพิเศษตรงนี้ โอเคครับสวัสดีครับ